ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์ณัฐสุโภปกรณ์นะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะก็ยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะเบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะในเบรกที่1เราได้พูดในเรื่องราวของการจัดตำแหน่งดวงดาวนะคะและกิจกรรมดีๆและโฆษณาดีๆของสถานีนะคะและเบรกที่2เราได้พูดถึงเรื่องราวของดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกรกฎลักษณะนิสัยนะคะแล้วก็มาถึงดาวพระจันทร์ดาวพระราหูที่เพิ่งยกย้ายไปนะคะ
อืม
และดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งค้างไว้ตรงที่ดาวพฤหัสบดีมีปัญหานะคะโคจรอยู่ในภพวินาศและมาตรฐานเนี่ยอ่อน
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ต้องระวังในเรื่องสติปัญญาความรู้เจ้านายผู้ใหญ่นะคะเพ่งเล็ง
ครับ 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 อืม
ทำให้เราเดือดร้อนอึดอัด
อืมครับ
นะคะแต่ปีนี้ค่ะดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรนะคะเดินหน้านะคะอย่างเร่งรีบ
อืม
เข้าที่ราศีกรกฎ
ใช่
นะคะเรียกว่ากรกฎมีเฮค่ะอาจารย์
ใช่
พฤหัสบดีจะโคจรทับลัคนานะคะในวันที่2ตุลาคม 2568
อืม
นะคะ2เดือนนะคะถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 จะเป็นโอกาสที่ดีแค่ไหนได้เกณฑ์อะไรดีๆนะคะมาตรฐานตรงนี้ดีแค่ไหนนะคะฟังจากอาจารย์ณัฐเลยค่ะ
เป็นความโชคดีของราศีกรกฎนะเพราะว่าเป็นพฤหัสเป็นปะได้ไม่เท่าไหร่ในเรือนวินาศไม่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็ย้ายเข้ามาเป็นกลุ่มลัคนา
ค่ะ
แล้วนะครับซึ่งแล้วได้ตำแหน่งอุดด้วย
ค่ะ
ซึ่งนะครับเท่ากับว่าพลังงานของพฤหัสนี่เต็มเปี่ยมเลย 150% up เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้เกิดอะไรขึ้นครับจากเมื่อกี้ผู้ใหญ่ช่วยไม่ได้คราวนี้ผู้ใหญ่เนี่ยตัวใหญ่โตเป้งเลยมาช่วยเหลือเราสนับสนุนเราในทุกเรื่อง
ค่ะ
ที่เราจะกำลังจะทำนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้ช่วงนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็น เกี่ยวกับบ้านเมืองนะ
นักเรียน บ้านเมืองค่ะ
เรื่องโรคภัยต่างๆก็จะเบาบางลงละเพราะว่าดาวพฤหัสคุมภัยละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เรื่องการเรียนการศึกษาไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ค่ะ
นะครับก็จะดีขึ้นทำเกรดดีขึ้นเก่งข้อสอบได้ดีขึ้นนะครับ
จากขี้เกียจเรียนเรียนลัดเรียนลัดลัด
อืม
ก็จะมาจริงจังเข้มแข็ง
ใช่ ใช่
เรียนอะไรก็รู้
ใช่
เรียนอะไรก็โปร่ง
ใช่
เกณฑ์ตรงนี้ค่ะอาจารย์พฤหัสเป็นหนึ่งนะคะเรียกว่ากลุ่มทับลัคนานะโคจรจรนะคะจรมาทับลัคนา
อืม
เรียกว่าได้โกมุตเกณฑ์นะคะทางโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ
ใช่โกมุตเกณฑ์
อาจารย์อธิบายเกณฑ์นี้ว่าดีอย่างไร
โกมุตเกณฑ์นะครับก็คือเกณฑ์ที่พฤหัสกุมลักษ์ไม่ว่าอยู่ราศีใดๆก็ตาม
คะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือดาวคุมภัยเพราะว่าคนโบราณถือว่าดาวพฤหัสนี้เป็นดาวคุมภัยใช่ไหมแล้วได้ตำแหน่งอุดด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าไว้ตอนต้นก็คือ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของนะครับ การความช่วยเหลือของผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยอย่างเต็มความสามารถใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีช่วยเหลือเราอย่างจริงใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็จะฟื้นตัวเร็วได้รับยาดีเพราะพฤหัสดีแล้วก็คุ้มตัวด้วย
เจอหมอที่ดี
เจอหมอที่ดีหมอที่เก่ง
หมอที่เก่งมากต้องบอกว่าเก่งมากนะคะเพราะว่าอุดเนี่ยเรียกว่าสูง
ใช่ใช่ สูง
กำลังของดวงดาวเนี่ยเรียกว่า เกินร้อย
อือหือ
นะคะถือว่าเป็นโชคดีของคนลัคนาราศีกรกฎ
อ่าฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเสริมดวงในช่วงพฤหัสวินาศนะคะและพฤหัสโคจรทับลัคนานะคะ
อือหือ
ควรจะเสริมดวงอย่างไรให้พุ่งแรงในช่วงนั้นคะอาจารย์
พุ่งแรงในช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงพฤหัสวินาศเนี่ยนะครับแนะนำไหว้พระพรหม
ค่ะ
นะครับพระพิฆเนศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางด้านสายเทพ นะครับจะช่วยเหลือได้
ค่ะ
นะครับในกรณีที่พฤหัสยกมาเป็นอุดแล้วนะครับอันนี้
ค่ะ
เป็นการเข้าวัดแทน
ค่ะ
ไหว้พระสวดมนต์สวดเยอะๆเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพฤหัสเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าวัดก็ได้แปลว่าพระเกจิก็ได้นะครับพระที่ปฏิบัติค่อนข้างที่จะ
ค่ะ ค่ะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ชอบใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิ่งสวดมนต์แล้วก็กราบไหว้อย่างเช่นหลวงพ่อศิลาอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเจ้า หลวงปู่ทวดก็ได้
ค่ะ
นะครับก็จะ เสริมพลังงานให้เราเสริม ดวงให้กับคนราศีกรกฎนะครับอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเรื่องความกตัญญูการดูแลบุพการี
ใช่ในเรื่องผู้ใหญ่ ใช่
นะอันนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำบุญเกี่ยวกับวัดที่ปฏิบัติสายธรรม
ใช่ ใช่
นะคะสาย
นะครับ
พระป่าก็ได้
ใช่ใช่
นะคะก็จะช่วยเสริมดวง
ใช่
ในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
หลังจากนั้นค่ะดาวพฤหัสบดีจะโคจรกลับมาวินาศนะคะ
กลับมาพินาศ
ต่อนะคะหลังวันที่ 23 ธันวาคม 2568 นะคะอยู่วินาศไปจนถึงวันที่
ครับ
31 พฤษภาคม 2569
อืม อ่าฮะ
พฤหัสย้ายกลับเข้ามาทับลัคนาหลังจากนั้นกรกฎชีวิตจะพลิกฟื้นเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ก็ถ้าเกิดมัน
ปี 69
ปี69ใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะหลังจากที่เป็นอุดแล้วนะครับแล้วก็สกรูกลับมาเป็นวินาศอีกรอบหนึ่งเป็นปะวินาศมันก็จะเกิดสถานการณ์ที่ว่าผู้ใหญ่ที่ช่วยในตอนเป็นอุดเนี่ยก็อาจจะลดความช่วยเหลือน้อยลงหรือปล่อยจอยจากเราช่วงระยะเวลาหนึ่งและก็อะไรครับ
ลด ค่ะ ค่ะ
พอ
กลับมาใหม่
พฤหัสกลับมาใหม่เป็นอุดท่านก็กลับมาช่วยหรือว่าเราอาจจะทำสำเร็จแล้วแหละไอ้ช่วงที่เป็นวินาศ
ค่ะ
ทีนี้เราจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือต้องการความช่วยเหลือใหม่ท่านก็จะกลับมา
ค่ะ
กัน
ค่ะเพราะฉะนั้นพฤหัสเนี่ยมาจาก2เจ้าเรือนนะคะก็คือเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสุภะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเจอทั้งสองด้านใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับผมก็คืออย่างที่บอกอะพฤหัสเนี่ยนะครับมาช่วยแก้ไขปัญหาที่เป็นอริแล้วก็ช่วยส่งเสริมก็คือสุภะ
ค่ะ
ตามนั้นนะครับ
ดีทั้งสองด้านก็คือต้องแก้ไขด้วย
ดีทั้งสองด้านใช่ แก้ไขด้วย
แล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาด้วย
ใช่ครับผม
นะคะค่ะก็แสดงความยินดีด้วยได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะปีนี้ก็ถือว่าให้ทั้งทำบุญเสริมดวงชะตานะคะ
ครับผม ใช่ ครับ
เรามาดูดาวที่กำลังจะยกย้ายอีก2วันแล้วค่ะอาจารย์
ครับผม
ดาวพระเสาร์
ครับ
นะคะพระเสาร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะและขณะนี้เนี่ยอยู่ภพมรณะมานานสักประมาณ2ปีได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
กำลังจะโคจรเข้าภพสุภะแล้วนะคะที่ราศีมีนนะคะปัตตนิสุภะให้ผลดีอย่างไรคะอาจารย์
อ่าฮะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างอยู่ในราศีหนึ่งค่อนข้างนานประมาณ2ปีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2ปีที่ผ่านมาผมคิดว่านะครับคนราศีกรกฎเนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรัก
ค่ะ
ทีนี้พอมันจะยกย้ายออกไปสู่ราศีมีนถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้อะไรครับปัญหานั้นเบาบางลง นะครับมีผู้ใหญ่เคลียร์ให้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสาเนี่ยมันเป็นธาตุไฟ
ดีขึ้นนั่นเอง อ่า ค่ะ
นะไฟสุนขรใช่ไหมพอมันไปอยู่ราศีธาตุน้ำมันให้ทิฏฐิมานะ
ค่ะ
ของไฟตัวหน้ามันมอดลง
ลดลงค่ะ
มันทำให้อะไรครับคุยได้มากขึ้นแล้วไปอยู่ในราศีของดาวพฤหัสเพราะฉะนั้น มันจะมีเหตุผลมากขึ้นและมีผู้ใหญ่คอยช่วยไกล่เกลี่ยให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนคนกรกฎดีขึ้น
ใช่
หาคู่ของท่านเนี่ยมีความใจอกใจเย็นลง
อ่าฮะ
นะคะมีเหตุมีผลมากขึ้น
อ่าใช่
มีสติมากขึ้นแล้วก็ใครที่ยังไม่มีคู่
อ่าฮะ
นะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้คู่มรณะนะคะดาวเสาร์เนี่ยอยู่หนึ่งราศีใช้เวลา2ปีครึ่ง
อ่า ครับผม
นะคะ คืออยู่สุภะเนี่ยอยู่ไม่นานค่ะอาจารย์ปีนี้นะคะอีกแล้วนะคะดาวพระเสาร์ค่ะจะโคจรอยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงนะคะวันที่
อืม
23 สิงหาคม 2568 และยกกลับเข้ามามรณะใหม่อีกครั้ง
อืม
นะคะอยู่ยาวจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเสาร์ก็ยกเข้าสุภะถาวร
อ่าฮะ
นะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในช่วงอยู่สุภะในช่วงหลังวันที่ 19 พฤษภาคมนี้เนี่ยอาจารย์ว่าดีขึ้น
อืม
นะคะสำหรับคนกรกฎ
อืม อ่าใช่
นะคะค่ะ และกลับมาเนี่ยเสาร์กับราหูมาเจอกันในภพมรณะได้คู่มิตรใหญ่นะคะในเรื่องโชคลาภนะคะ
อืม อืม อืม
ได้คู่มิตรใหญ่ในภพมรณะอย่างไรคะอาจารย์
อ่านะครับเสาเนี่ยนะครับอยู่ในราศีกุมเนี่ยนะจะมีพลังงานค่อนข้างที่จะสูงนะครับในระบบเรือนธาตุจะถือว่าเป็นเกษตรอีกตัวหนึ่งด้วยพอมันผสมกับเกษตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราหูตัวนี้จะได้คู่มิตรใหญ่ใช่ไหมตามตำราหลายตำรานะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะที่จะเป็น ถ้าเกิดจะเอาคู่นี้มันเป็นคู่มิตรใหญ่คู่โชคนะครับก็คือคุณนะครับอย่าอยู่นิ่งๆต้องตะลุยครับเพราะเสาราศีกุมเนี่ยมันคือเสา ครับโบราณก็เรียกเสาโจรหมายความว่าไงครับมันไม่ใช่มันไม่ดีนะหมายถึงว่าดีในเรื่องของการช่วงชิงโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาตัวเองผลักดันตัวเองให้ได้รับผลตามที่ตัวเองคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่เฉยๆนะครับรอถูกหวยถูกอะไรเนี่ยคู่นี้ในราศีนี้จะไม่ช่วยแต่ถ้าเกิดออกไปลุยออกไปทำงานเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่นะครับหรือว่าได้งานชิ้นใหญ่หรือว่าได้เงินได้ทองก้อนใหญ่มานะครับ
ค่ะตามภพมรณะคือต้องออกไปนะคะอย่าอยู่กับที่
ใช่ แล้วมันธาตุลมด้วย
ต้องมีคารม
ใช่
มีการต่อสู้ออกแรงนะคะเพราะว่าเป็นดาวบาปเคราะห์
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะคะท่านถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ
ใช่ ถึงได้ ใช่ใช่ใช่นะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีกรกฎด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้ามาโคจรทับลัคนาในช่วงตุลาคมเนี่ยสิ่งที่หวังเนี่ยในช่วงดาวเสาร์ราหูอยู่ด้วยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะรับโชคลาภจากแดนไกลแล้วก็เดินทางจากการเดินทางด้วย
ครับ อืม ครับผม ใช่ครับผม
นะคะเรามาดูดาวอีกองค์หนึ่งกันค่ะอาจารย์ดาวพระมฤตยูทายภัยอาเพศให้ทายมฤตยูขณะนี้มฤตยูโคจรอยู่ที่ภพลาภะภพที่11นะคะเป็นอย่างไรคะดาวนี้อยู่1ราศีใช้เวลา7ปีค่ะอาจารย์
อืม อืม โอ้โห หนักเลย
ค่ะ
นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับ มันเป็นภพลาภะใช่ไหมมีมฤตยูอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มฤตยูตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นการใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ยมันจะเกิดความกดดันเกิดขึ้นพอมาอยู่ลาภะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดจากว่า
ค่ะ
มันถึงกดดันในเรื่องของการต้องการความสำเร็จต้องการ เรื่องเงินทองทอง
รับผลรายได้
รับผลรายได้แต่ว่ามฤตยูมันไม่ใช่เป็นดาวที่ช่วยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นความกดดันที่จะต้องการสำเร็จต้องการได้เงินได้ทองนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในจุดที่ดีและในจุดที่เสียก็คือในจุดที่เสียก็คือมีความกดดันสูงในเรื่องลาภผล
ใช่ อ่าฮะ
นะคะแต่ในจุดที่ดีจะได้ไหมคะอาจารย์ใน7ปีนี้
ใน7 ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ถามว่าได้ไหมก็คือดาวมฤตยูเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์และ พระเกจิที่เคยสนทนาด้วยท่านเคยบอกทางออกไว้ว่า
ค่ะ
มฤตยู7 ปีเนี่ยให้ทำตัวเนี่ยนะครับนั่งสมาธินะครับสวดมนต์เยอะๆ
ค่ะ
ก็จะช่วยจากร้ายกลายเป็นดีได้
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวกรรม
ใช่
นะคะเรียกว่ากรรมที่มองไม่เห็นมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ใช่ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีคือทำไม่ดีทำชั่วเนี่ยโอกาสที่จะล่มจมล้มละลายมีมาก
มีสูงเลย
มีสูงเลยนะคะแต่ถ้าทำบุญทำกุศลและทำสะสมเอาไว้
ครับผม อืม
มานานด้วยและในช่วงนี้ที่มฤตยูเข้าเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แบบไม่คาดคิดได้โชคลาภแบบไม่คาดคิด
อืม อ่า มีโอกาสครับผม
มีโอกาสสูงนะคะซึ่งมฤตยูเนี่ยจะอยู่ภพลาภะของคนลัคนากรกฎไปจนถึงนะคะปี
ครับผม
2572 นะคะ ประมาณเดือนกรกฎาคม
อ่า
ซึ่งอีกนาน
อ่า ฮะใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกที ทีนี้เรามาดูดาวที่ทำอิทธิพลกับคนลัคนาราศีกรกฎตรงๆเลยนะคะ
ใช่
ก็คือดาวพระอังคารค่ะอาจารย์ ดาวพระอังคารขณะนี้เนี่ยโคจรทับลัคนาคนลัคนาราศีกรกฎมานานแล้ว แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยก็มีปัญหานะคะ
อ่าฮะ
โคจรวิปริต แต่ขณะนี้เนี่ยพระอังคารเนี่ยเริ่มเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่มาตรฐานเป็นนิจอยู่
อืม
มาจากเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนกัมมะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
อืม ก็พอมันเป็นนิดนะครับ มันจะส่งผลกระทบต่อลัคนาราศีกรกฎโดยตรงเลยก็คือหนึ่งเนี่ยในเรื่องของสภาพจิตใจเพราะมันอยู่เรือนจันทร์นะเนาะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดความท้อแท้
ค่ะ
นะครับเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้บางครั้งเนี่ยขาดกำลังใจขาดแรงบันดาลใจ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วยังต้องระมัดระวังอะไรอีกเกี่ยวกับในเรื่องบุตรหลานบริวาร เพราะว่ามาจากเจ้าเรือนปุตตะด้วยและเจ้าเรือนกัมมะด้วยค่ะ
บุตรหลานนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ จะสร้างปัญหาให้เราเนี่ยเหนื่อยใจท้อใจไง นะครับแล้วปุตตะตัวนี้นอกจากบุตรหลานเนี่ยแปลว่า ลูกน้องบริวารด้วยก็คือจะนำปัญหามาให้
ค่ะ
นะครับทำให้เราอ่ะเหนื่อยหน่ายแล้วเราจัดการอะไรไม่ได้เพราะอังคารเป็นนิดไง
ให้โทษ
ให้โทษมันทำอะไรไม่ได้
เรียกว่าบริวารให้โทษ ค่ะในช่วงนี้
ใช่
ค่ะ แล้วอังคารเนี่ยยังเป็นดาวโทสะจริต
ใช่
คนกรกฎช่วงนี้ต้องระวังอะไรในเรื่องอารมณ์โทสะให้อาจารย์เตือนด้วยค่ะในเรื่องการขับรถขับราในเรื่องการทะเลาะวิวาท
อ่าฮะ
นะในช่วงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ อังคารเป็นนิดตัวนี้เนี่ยนะครับโทสะเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะว่ามันเป็นนิดนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันจะกลายเป็นการท้อแท้และเบื่อหน่ายอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดเป็นการขับรถขับลาอะไรเนี่ยบางทีถ้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยล้าเซ็งๆเนี่ยนะครับสติอาจจะหลุดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มล้าแล้วเริ่มแบบสติลอยแล้วจอดรถพักก่อน
ค่ะ
นะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารเป็นนิจก็คือมีจุดที่ดีก็คือโทสะน้อยลงนั่นเอง
ใช่
นะคะแต่ก็เหนื่อยหน่ายกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าอังคารจะยกออกค่ะในวันที่ 6 มิถุนายนนะคะก็เรียกว่ายกออกจากลัคนาน่าจะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นให้อาจารย์ฝากอะไรสักนิดนึงนะคะสำหรับคนกรกฎเนี่ยปีนี้ดีไหมคะ
ครับ ใช่ ปีนี้เนี่ยครับผมในช่วง6 เดือนแรกเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าคนกรกฎนี่ก็
ค่ะ
เจ็บปวดอยู่เหมือนกันใช้คำพูดนี้เลยนะครับเหนื่อยแล้วก็กดดันด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่หลังจากที่ดาวพฤหัสยกเข้ามาแล้วในช่วงปลายปีแล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งใดดีๆมากขึ้นเข้ามาในชีวิตจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับก็คือให้รีบเร่งทำให้เสร็จภายในช่วงนั้นก่อนที่จะดาวพฤหัสจะยกกลับไป
ค่ะ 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 กลับมาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะโอเคนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้นะคะอย่างเรียกว่าละเอียดนะคะจากอาจารย์นะคะณัฐสุโภปกรณ์นะคะซึ่ง
โอเคครับผม
ท่านก็มาให้ความรู้ทางในเรื่องธาตุด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องโหราศาสตร์ไทยด้วย
ครับผม ครับผม
นะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะคะและทีมงานทุกท่านนะคะและกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะและดร.วรรธิดาสงขาวที่ให้พวกเราสองคนนะคะได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะและกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามชมรายการนี้นะคะวันนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้รับเงินรับทองโชคลาภและมีสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังๆในปี
ครับ
2568 นะคะรับดาวใหญ่ย้าย3ดวงรับโชคลาภกันวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณและ
ครับ
สวัสดีค่ะ